แม่ล้างคอกเสร็จหรือยังเนี่ย มีคนเขาถามว่าเวลาปล่อยหมาเนี่ยปล่อยแบบไหนเดี๋ยวลองทำให้เขาดูหน่อยสิ
จัดไปค่ะ ไปหนูไปรออยู่โน่นไปรออยู่โน่นถอยไปถอยไป อ่ะ มาริโกะไป เบลล่า หมูปิ้ง อะไรเนี่ย ส้มตุ๋ย เอหมี เอเพียส ไปเด็กๆพิงกี้ ควันสวย มาเกาหลีเกาเหลาไป ไปไปไป รถนี่ โอ้ โรต้า เยียวดัน ไข่ ไข่น้อย ไข่ตุ๋น ปานวาด วันทอง แอมเมอร์ มาพี่อ้วน อ้วนไป ทองคำไป เพชรหลัดไป อ้าว นี่ มา มาเร็วมาเร็ว นี่เขาก็จะออกมาวิ่งเล่นนะคะในลาน จริงๆมันเป็นลานหญ้าแหละแต่มันกินหมดมันเกิดไม่ทันมันก็จะเหลือแต่ดินประมาณนี้นะจ๊ะเราก็จะปล่อยกันเช้าและก็เย็นบางวันไม่ได้ปล่อยเช่นฝนตกหรือว่ารีบไปทำธุระนะคะแต่หลักๆคือเช้าได้ปล่อยแน่ๆแล้วก็ตอนเย็นนะคะแบบนี้จ้าสุขภาพจิตดีชีวิตปังค่ะอยู่บ้านนอกนะจ๊ะ อยากรู้อะไรอีกเม้นมาใต้คลิปนี้เดี๋ยวจัดให้